สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า เกมอะไรวะ เกมที่เราคุ้นเคยกันเช่นดีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะ <laughs> มันก็คือ People Playground นะครับผม โอเค วันนี้ครับเราจะกลับมาเล่น People Playground กันนะครับผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรใหม่นะครับ ผมไปเจอ mod หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมมันชื่อ mod ชื่อว่า Terraria AI นะครับ เห็นไอ้ดวงตายักษ์นี่ที่มันมาจาก Terraria นะครับผมใครจำได้นะครับเวลาเล่น Terraria ก็จะตอนกลางคืนนะครับจะมีดวงตาแล้วก็มีซอมบี้และพวกนี้ครับมาไล่กัดกินเราถ้าเกิดเราไม่สร้างบ้านนะครับผมจำไม่ผิดนะโอ้โห mod นี้ช่างน่าสนใจจริงนะโอเคครับตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเกมนะครับเรามันมีอะไรด้วยวะ E or Q to spawn object hold left mouse to grab โอเคมันสอนเรานะครับ <laughs> คิดว่าจะสอนผู้เล่นเก่าอย่างเรานั่นหรือไม่มีทางหรอกนะ <laughs> โยนทิ้งไปโยนทิ้งไป โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมเสกคนมาแล้วนะครับ ผมอยากรู้ว่าไอ้ดวงตานั่นมันเป็นยังไงนะครับดวงตามหากาพย์เดี๋ยวหน้านี่มันอะไรวะเนี่ย mod เราอยู่ไหนวะ Hello where the fuck is my mod bro โอเค ผมเจอแล้วนะครับผมตอนนี้นี่ครับมีดวงตา โอ้โห มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วมี YouTube ด้วย what the fuck Thanks for installing this mod the ultimate Minecraft มาจากไหนวะ Minecraft ปดทิ้งโอเคดวงตามหา <laughs> What the fuck โอ้โห อันใหญ่มาก <laughs> ตัวขาดครึ่งเลยโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยครับ โดนกินไปแล้วอะดูดิไอ้ดวงตาใน Terraria นี่มันทำไมมันโหดจังวะ ผมจำได้ว่ามันไม่โหดขนาดนี้นะ ตอนผมเล่น Terraria ใน People Playground แม่งโคตรเถื่อนเลย เดี๋ยวนะ
Nope.
นี่ก็ <laughs> อ๋อมันกินหมดเลยอ้าวจม map ไปแล้วเพื่อนหายไปไหนอะฮัลโหลโอเค อะไรเหมือนเงาะเลย <laughs> เหมือนเงาะกำลังจมอยู่ใต้ดินอะไม่ผมคิดดีไม่ได้เลยว่ามีอะไร โอ้โห โอเค โอเค ไม่ดีหรอกนะ มันไม่ดีเลยนะเราเอาคนเฮ้ย โอ้โหแม่งพุ่งเลือดสาดเลย โอ้ my god แล้วถ้าเป็นหุ่นยนต์ล่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้ามันกินคนได้แล้วมันกินหุ่นยนต์ได้ไหม โอเค มัน <laughs> กินหมดเลย ดูนี่ครับ โอ้ ใจเย็น โอ้ my god เออ โอ้ เอาเข้าไปอุ้ย มันกินคนแล้วมันออกลูกด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวนี่นายไปทำลูกจากไหนนะ นายเดี๋ยวนะผมลองให้มันกินคนอีกรอบหนึ่ง
What did you say?
โอเค
Nope.
กินดิ โอเค อะไรแค่นี้เหรอโอเค สรุปก็คือยิ่งกินแม่งยิ่งออกลูกนะ <laughs> อารมณ์แบบเหมือนแบบกินวิญญาณแล้วไอ้พวกลูกๆจะออกมาอะไรอย่างงี้นะครับ
1 2 3 4 5 6
ทั้งหมด6ตัวนะครับไอ้ตัวนี้ไปไกลๆดิผมอยากรู้ไอ้ตัวนี้ลูกนี่มันกัดแรงไหมลูกแค่ลูกก็โหดแล้ว
Oh shit.
โอ้ my god เดี๋ยวเจ้าจะเจอกับจอห์นวิกของเราโอเคจอห์นวิกนายมาเจอไอ้นี่หน่อย
Nope.
จอห์นวิกก็ไม่รอด โอ้ my god โอ้จอห์นวิกกลับขึ้นมากลับขึ้นมา
Oh no.
เดี๋ยวเอาเข็มฉีดยานี่เอาไปเลยจอห์นวิกกลับมา มันไม่ให้ชุก <laughs> มันกินเข็มฉีดยาไปด้วยคุณผู้ชมดูดิยิ่งกินแม่งยิ่งมีลูกนะครับดูดิตอนแรกมี6ตัวนะครับตอนนี้
1 2 3 4 5 6 7 8
มี8ตัวแล้วนะครับมึงจะเยอะไปไหนวะอยากรู้ว่าไอ้ดวงตานี่มันถ้าโดนเรายิงเนี่ยเป็นไงวะครับ
Nope.
ทำไมยิงแล้วมี damage วะ The fuck อธิบายเหตุผลหน่อยสิแต่นี่ที่ดาวมันทำ ผมพูดผิดนะไม่ใช่ Teardown นะมันคือ people playground นะ เดี๋ยวนี้ people playground มันทำตัวเลข damage ขึ้นมาแล้วเหรอผมอยากรู้จริงอีเกมนี้มันถึกจริงๆเลยเอาเข็มฉีดยานี้ไปทิ่มเอาทิ่มไม่เข้าชิบหายแล้วตัวมันแข็งเกินนะครับโอ้โหแม้แต่หางมันก็ยังทิ่มเข้าไปแล้วครับกลางหางมาเลยโอเคยีน่าเกลียดอะดูดิ เหมือนเงาะเลย <laughs> เหมือนเงาะกำลังขยับได้นะครับ งั้นเอาปืนกลหน่อยเป็นไงล่ะ The fuck ไม่เข้าเลยพวกลูกๆนายล่ะโอเคลูกๆยังฆ่าได้นะครับ ตายไปแล้วเจ้าพวกบ้านี่เอาระเบิดแฟลชไปกินนะ <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโอเคโอ้ไอดวงตานี่มันโหดเกินไปแล้วเอามาลองกับระเบิดแล้วแหละนี่ครับเอามาหนึ่งลูกเลย นี่ล่ะโอเคไม่เกิดอะไรขึ้นเลย What the fuck เยี่ยมมากเยี่ยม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 อาวุธชิ้นนี้ล่ะแก๊สเอาไปเลยกินแก๊สเข้าไปดินั่นแหละตายไปล่ะ โอเคไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับไม่ได้ช่วยเลยแม้แต่มันโดนแก๊สมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับงั้นเอาระเบิดนี่ไปกินหน่อยไหม <laughs> เสียงมันดังว่าดังแผ่เสียงมันโคตรมีมเลยเสียงระเบิดนะคุณผู้ชมลองฟังดีๆนะครับเดี๋ยวผมระเบิดให้ดูอีกรอบนึง <laughs> เสียงระเบิด <laughs> เสียงมันแบบ <laughs> ก็คงรู้นะครับอีเจอไททันหน่อยเป็นไงโอเคดวงตาปะทะไททันนะครับ เดี๋ยวนี้มันไททันหรือไททันก็บ้าแล้วเดี๋ยว มันเสกไปได้แล้วอะโอเคสงสัย mod ผมน่าจะมีปัญหานะครับตอนนี้ไททันไม่เกิดออกมาโอ้โหโอเคก็ได้ยอมแล้วก็ได้เอามาเจอกับพระเจ้าหน่อยดีไหมเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าพระเจ้ามันตัวไหนวะแม่งดูเลยแต่ละตัวแม่งมีมงกุฎมีอะไร <laughs> ตัวไหนวะนี่เดี๋ยวเรา test ก่อนก็ได้ปะ โอเคอย่าบอกว่าตาย โอเคมันกินแม้กระทั่งพระเจ้าโอ้โหในคลิปที่แล้วแม่งยังโหดเลยนะครับไอ้พระเจ้าอ่ะ <laughs> ดูอันนี้ดิ <laughs> พระเจ้ากูแม่งกากชิบหายเลย เจอไอ้ดวงตานี่ก็ไป <laughs> ขาดเลย
Oh no!
What the fuck เดี๋ยวจะเอาคนเข้าไปอยู่ในรถนะครับ <laughs> ยังไม่ทันขับรถเลยรถแม่งโดนกินแล้ว What the fuck Oh my god เดี๋ยวเอาใหม่หยุดก่อนอย่าทำอย่างนั้นเลยโอเคผมมีวิธีเดียวคือผมคงต้อง delete มันทิ้งก่อนนะครับไป หายไปแล้วครับเรียบร้อยครับมันหายไปกับตาแล้วเห็นไหมครับผมมีพลังวิเศษไม่ต้องตกใจนะครับโอเค เสียงอะไรแม่งโคตรน่ากลัวเลยเสียงในเกม People Playground ผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมครับ ผมอยากรู้นะมันคืออะไรนะใครรู้อธิบายให้ผมทีนะมันมีความลับอะไรหรือเปล่านะแต่ว่ามันชอบมีเสียงแบบน่ากลัวเหมือนจะมีตัวอะไร พุ่งมากลางหน้าจอแบบเนี้ย โอเคเราจะเอาคนใส่รถก่อนนะครับโอเค เฮ้ยดีๆดิ ออกมา เฮ้ยโอเคคนต่อไป ไม่ได้ตายกับดวงตาตายกับรถแล้วโอเครถคันนี้มีเรื่องสยองขวัญน่ากลัวเกิดขึ้นนะครับพอดีมันมีศพคนเฮ้ยเดี๋ยวขานายอ่ะขานายเอากลับเข้าไปเออนั่นแหละฉีกขาขาดแม่งเลยไหนเอ๊ะทำไมรถมันไม่ทำงานเดี๋ยวนะผมเสกรถคันผิดหรือเปล่าเอ๊ะแต่ปกติรู้สึกรถมันจะทำงานนะครับเกิดอะไรขึ้นวะนี่ครับ engine ก็อยู่นี่นะทำไมมันไม่ทำงานเอ้ยระเบิดทิ้งแม่งเลย โอเคผมรู้สึกว่ารถยังไงมันก็หนีไอ้ดวงตานั้นไม่ทันนะผมเลยให้คนมันนั่งขี่ไอ้นี่ดีกว่านะครับ <laughs> ใจเย็นกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนดึงไว้โอเคเกือบไปโอเคผมจะเสกดวงตามานะครับดวงตาแห่งความสยดสยองพร้อมแล้วผมให้คนมันไปก่อนนะครับ เอ้าไม่ไปอ่ะโอเคไปดวงตาพุ่งไปแล้วนะครับจังหวะนี้ What the fuck รถไม่เอาไปด้วยนะครับโอ้โหตัวคนแม่งล่วงมาเลยเมื่อกี้โอ้จบแล้วกลายเป็นอาหารยามค่ำคืนของไอ้ดวงตาตัวนี้นะผมอยากรู้วิธีทำลายมันแท้จริงอ่ะมันมีวิธีฆ่ามันไหมครับค้อนทุบทุบทุบนี่อ่ะหายไปเลยโอเคอยู่นี่ครับไอ้เงาะขึ้นมาผมคิดว่าต้องเจอกับหลุมดำผมแล้วแหละเอา generator ออกมาก่อนแล้วกันและไอ้เครื่องนั้นมันคือเครื่องมันเป็นเครื่องเล็กๆเครื่องนึงนี่ไงผมเจอแล้ว Decimator มันอ่านว่า Decimator Decimator อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยชิบหายแล้วเราจะเปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เราจะเปิด generator โอเคหลุมดำโดนเข้าไปเรียบร้อยครับว่าดวงตาไม่ได้เหลือนะครับยังไงก็แพ้หลุมดำอยู่ดีไม่มีทางหรอกดวงตายักษ์ของเราหายไปแล้วนะครับอะไรน่ายินดีมากอาวุธอะไรแม่งทำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับมีสิ่งเดียวที่ทำได้คือหลุมดำมันช่างน่าเศร้าเสียจริงเลยโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการเสกบ้านมาหลังหนึ่งนะครับอยากรู้ว่าเอ้าเป็นอะไร <laughs> รู้สึกจะร้อนเกินดวงไฟนี่มันร้อนหนึ่ง <laughs> ดูดีเผายางสด <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าอาการหัวร้อนหลังจากเล่นเกมจบอะใช่ไหมเกมมันจะทำการเสกดวงตาออกมานะครับไหนดูอุ้ยโอ้โหดวงตา โอ้มันกัดกินแม้กระทั่งอพาร์ตเมนต์กินหมดไปแล้วอพาร์ตเมนต์ที่เห็นกันเมื่อกี้นี่คือหายไปในพริบตาเลยนะครับกับไอ้ดวงตา <laughs> ผมว่ามันเป็น AI ที่โหดที่สุดตัวหนึ่งใน People Playground เลยนะครับผมเมื่อกี้ผมจะออกเสียงว่า Tear Down นะผมพูดผิดนะผมยังไม่ได้ออกเสียงว่า Tear Down ก็จริงแต่ผมเกือบหลุดพูดไปแล้วนะ <laughs> โอเคไหนลองบ้านหน่อยดิแล้วก็เสกคนมาครับให้มันล่อไปกิน นี่ไงล่ะเข้ามาได้ละสิเป็นบ้านที่แข็งแรงที่สุดใน People Playground ที่เราเคยมีมานะครับบอกเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วไหนดูมันเข้ามาตรงเหล็กไม่ได้ครับเห็นปะตอนนี้บ้านกำลังโดนอุ้ยโอ้ โอ้ร้อนแรงโอเคครับรู้สึกจะเข้าได้แค่ตรงไม้นะแต่ตรงเหล็กเข้าไม่ได้นะครับตรงเหล็กทำได้แค่สั่น <laughs> สั่งแจ้งเตือนจากโทรศัพท์กูตอนนี้นะครับ เชี่ยแป๊บนึงนะพอดีผมสั่งแก๊ปไปผู้ชมครับตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เราออกกันแค่นี้ก่อนนะครับไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย